สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับ Madam Movie กับการสปอยซีรีส์ Thousand Ways to Die ที่ได้นำเสนอในรูปแบบของหนังสั้นเชิงสารคดีเกี่ยวกับรูปแบบการตายของมนุษย์ที่เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้ว ดังนั้นชื่อที่ใช้ในแต่ละตอนเป็นแค่นามสมมุติเท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องจะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามากดไลค์เอาไว้ให้ในตอนที่แล้ว Madam Movie เนี่ยได้ขอไว้ 20 ไลค์แล้วก็ได้สัญญาว่าจะทำตอนนี้ออกมาค่ะ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยยอดไลค์มันไปไม่ถึงนะคะ แต่ที่ตัดสินใจทำตอนนี้ออกมาเนี่ยเพราะว่าเกรงใจ 14 ยอดไลค์ที่ได้กดเข้ามาให้มากๆเลยค่ะ ก็เลยต้องกลับมาทำตอนนี้ให้ได้ชมกันนะ ดังนั้นเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่แนะนำให้ผู้ฟังทำตามเป็นอันขาดเลยนะคะ และจะขอตั้งชื่อตอนนี้ว่า สาเหตุการตายของมนุษย์ลุงป้า ก่อนที่จะไปเล่าตอนที่1ให้ฟังนะคะ อยากจะขอให้เพื่อนๆผู้ฟังมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่า มนุษย์ลุงมนุษย์ป้านั้นเป็นอย่างไร ก็จะขออนุญาตไปถามอา Google ให้นะคะ แล้วก็พบว่าในเว็บสนุกเนี่ยได้นิยามเอาไว้แบบนี้ค่ะ มนุษย์ลุงหรือมนุษย์ป้า เป็นคำที่ถูกนิยามขึ้นมา โดยตามความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ในสังคม คือบุคคลที่ยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลก เห็นแก่ตัวและไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไร ทั้งนี้พฤติกรรมมนุษย์ลุงมนุษย์ป้ายังสามารถพบได้ในทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะคนที่มีอายุมากแล้วเท่านั้น ถ้าคุณนึกไม่ออกก็จะขออนุญาตยืมโฆษณาอันนี้มาเปิดให้ชมกันเพื่อจะได้เห็นภาพนะคะ
อันนี้เป็นบะหมี่อันนี้ซื้อ2อันเลยนะคะ คุณป้าค่ะอ่ะ2อันไปเลยค่ะกล้าทำได้ยังไงอะคะหนูขอจับมือหน่อยได้ไหมคะพี่หนูขอจับมือนิดนิดเดียวค่ะพี่อ้าวทุกคนโอ้ตายแล้วตบมือค่ะตบมือค่ะพี่กล้าเข้ามาตรงนี้เลยอะค่ะพี่กล้ามากเลยนะหนูจะไปบอกแม่ตอนนั้นหนูชอบตายแล้วได้หมดเลยอะหน้าก็ได้ตายแล้ว
นิสัยอย่างเนี้ยเลิกเถอะค่ะ
So close your eyes and fall asleep. Count the little woolly sheep tucked so tightly you must keep, or he will come
รูปแบบการตายที่ 283
for
Danish Cat เรื่องนี้ค่ะเกิดในปี
you.
2000 ค่ะ ที่นิวเม็กซิโก ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แลนโดค่ะ ผู้มีอาชีพเป็นช่างไฟฟ้านะคะ แล้วงานอดิเรกในการพักอารมณ์ความขี้หงุดหงิดความเครียดของเขานะคะ ในวันหยุดสบายๆแบบนี้ ก็คือการได้ออกมาตกปลาชิลๆแต่วันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขากลับตกปลาไม่ได้เลยค่ะ แและมันเนี่ยก็ทำให้เขาโมโหมากๆระหว่างรอปลามากินเหยื่อนะคะเขาก็ได้บ่นด่าไปเรื่อยๆค่ะแทนที่กิจกรรมนี้จะทำให้จิตใจของเขาสงบแต่มันกลับทำให้เขาโกรธมากขึ้นเรื่อยๆและเขาเนี่ยก็ได้ต่อว่าขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะเรื่องที่สวรรค์เนี่ยกลั่นแกล้งไม่ยอมส่งปลาให้มากินเหยื่อ ตอนนี้ค่ะเขาก็รู้ตัวแล้วค่ะว่าเขาไม่ใช่ชาวประมงที่ใจเย็นแต่เขาเป็นช่างไฟฟ้าที่เลือดร้อนต่างหากและตอนนี้ค่ะเขาก็จะท้าทายสวรรค์ด้วยการตกปลาแบบวิถีช่างไฟฟ้าค่ะตอนนี้ค่ะเขาก็เลยไปที่รถนะคะเพื่อไปเอาสายเคเบิล 12,000 โวลต์ออกมาเชื่อมต่อกับเสาไฟฟ้าที่อยู่ละแวกนั้นค่ะ แล้วก็ลากปลายสายไปขึ้นเรือกับเขาด้วยความระมัดระวัง เมื่อเขามาอยู่ถึงกึ่งกลางทะเลสาบค่ะเขาก็ตะโกนขึ้นไปบนท้องฟ้าท้าทายในสิ่งที่มองไม่เห็นว่าเขาจะขอต่อต้านอำนาจของพระเจ้าให้ดูโดยการแสดงให้ดูว่าช่างไฟฟ้าก็สามารถตกปลาเป็นจำนวนมากๆได้ว่าแล้วค่ะเขาก็โยนปลายสายของสายไฟฟ้านั้นลงไปในน้ำพร้อมกับหัวเราะสะใจออกมา แล้วไม่นานนะคะปลาน้อยใหญ่มากมายก็ได้ตายลอยอืดขึ้นมาเต็มไปหมดแต่เขาก็ยังไม่พอใจจนกว่าปลาในทะเลสาบแห่งนี้จะตายมากไปกว่านี้ในขณะที่เขายืนหัวเราะชอบใจอยู่กับผลงานของตัวเองอยู่นั้นเรือก็เกิดโคลงเคลงค่ะและเขาก็เลยเสียหลักเซล้มไปเหยียบที่พื้นท้องเรือ ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสกับแผ่นเหล็กที่พื้นกระแสไฟฟ้าที่เขาได้ใช้ช็อตปลานะคะมันก็ได้มาช็อตร่างของเขาทันทีแล้วเขาก็ได้ตายตามปลาเล็กปลาน้อยผู้น่าสงสารพวกนั้นไป และแล้วกิจกรรมนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่ามันทำให้จิตใจของเขาได้สงบลงจริงๆค่ะแบบชนิดที่เรียกว่านอนยาวไม่ต้องกลับไปทำงานประจำที่น่าเบื่ออีกต่อไป รูปแบบการตายที่ 411 Not by not wedded เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นในปี 2009 ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ชายคนนี้นะคะมีชื่อว่าดาฟค่ะ เขาเนี่ยก็เป็นผู้กำกับค่ะที่กำลังจะถ่ายทำภาพยนตร์เลียนแบบภาพยนตร์ที่เคยโด่งดังในอดีตที่มีชื่อว่า North by Northwest และตอนนี้นะคะเขาก็กำลังจะถ่ายฉากที่เคยโด่งดังในอดีตฉากนี้ค่ะ แต่ในเวอร์ชันของดาฟจะเป็นภาพยนตร์เชิงล้อเลียน โดยการจับนักแสดงคนแคระมาลอกเลียนแบบฉากการวิ่งหนีเฮลิคอปเตอร์ตามในแบบภาพยนตร์ต้นฉบับที่ได้ดูไปเมื่อกี้นะคะ ดาฟเนี่ยเขาก็เชื่อว่าการรีเมคครั้งนี้เนี่ยจะต้องทำให้เขาดังแน่ๆ และเขาก็จริงจังกับมันมาก เขาเนี่ยก็ต่อว่าคนในกองถ่ายสารพัดนะคะ โดยเฉพาะกับนักแสดงไม่จำเป็นต้องปฏิบัติกับพวกเขาดีๆ เหล่านักแสดงนะคะก็เอือมระอากับนิสัยขี้วีนขี้ว้าของเขา บรรยากาศในการถ่ายทำเนี่ยก็วุ่นวายไปหมด และตอนนี้ค่ะ ช่วงเวลาในการถ่ายทำก็ได้เลยไป1ชั่วโมงแล้ว ผู้กำกับนะคะก็สั่งให้เริ่มแอคชั่นค่ะ ฉากการวิ่งหนีเฮลิคอปเตอร์ของนักแสดงคนแคระแต่ว่าเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันเป็นเฮลิคอปเตอร์บังคับนะคะ ดาฟนะก็สั่งให้ผู้คุมเฮลิคอปเตอร์บังคับให้มันบินต่ำแล้วก็ยังเพิ่มความเร็วอีกด้วย โดยที่เขาเนี่ยไม่สนใจเลยค่ะว่าเครื่องบินบังคับอาจจะทำให้เกรย์ที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้ เกรย์นะคะก็พยายามวิ่งหนีมันสุดชีวิตค่ะ ในขณะที่เครื่องบินเนี่ยก็ไล่จี้ก้นเข้ามาติดๆ แต่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถวิ่งหนีมันได้ตามแบบฉบับของพระเอกในหนังต้นฉบับนะคะ เขาก็เลยกระโดดหลบเข้าข้างทาง แต่ผู้กำกับจอมวากนะคะ ที่ยืนอยู่กลางถนนกลับหลบเครื่องบินบังคับนี้ไม่ทัน และมันก็บินต่ำอยู่ในระดับพอดีที่ปีกของมันได้มาปาดเข้าที่คอของเขา ปริมาณเลือดมากมายค่ะ ก็พุ่งออกมา ไม่ต้องให้คุณหมอมาอธิบายก็คงจะรู้นะคะว่าเขาตายได้อย่างไร ก็ถือว่าดาฟนะคะได้ประสบความสำเร็จในการทำหนังแปลกของเขานะคะ แต่ไม่ใช่หนังที่เขาทำค่ะ แต่กลับเป็นวิธีการตายของเขาต่างหาก รูปแบบการตายที่ 328
Thank you.
เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในปี 2003 ที่รัฐอลาบามาค่ะ เรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายค่ะ เป็นไอเดียสำหรับคนที่ขี้เกียจนะคะ ในช่วงวันที่อากาศร้อนๆค่ะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สเตซี่ออกมาล้างรถนะคะ พร้อมกับเล่นน้ำไปด้วยที่หน้าบ้านของพวกเขา แต่ว่าตอนนี้นะคะ พวกเขาไม่ได้เป็นพระเอกหรือว่านางเอกหรอกนะคะ แต่มันเป็นชายคนนี้ค่ะ เขานะคะแกล้งทำเป็นออกกำลังกายอยู่ที่บ้านของเขา พร้อมกับแอบดูหุ่นเสี้ยๆของสเตซี่ในขณะที่เธอกำลังล้างรถอยู่ ชักนะคะเป็นเพื่อนที่อยู่บ้านติดกันค่ะ เขาเนี่ยก็ชอบแอบมองเธอ แล้วก็เอาไปจินตนาการเอาเอง วันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ชักเกิดอาการคึกเป็นพิเศษ เขาก็ได้มาแกล้งออกกำลังกายอยู่บนลู่วิ่งนะคะ ที่จงใจวางไว้ติดกับหน้าต่าง ระหว่างที่สเตซี่ล้างรถไปแล้วก็เล่นน้ำไปด้วยนะคะ ชักเนี่ยเขาก็เกิดอาการวิ่งเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวค่ะ และสายตาก็ยังคงจับจ้องไปที่หุ่นเสี้ยๆของเธอค่ะ และสายของเสื้อฮู้ดที่เขาได้ใส่อยู่เนี่ยก็ได้เข้าไปพันกับเครื่องของลู่วิ่งด้วยความเร็วและแรงของสายพานนะคะ ชักเนี่ยเขาก็เกิดเสียหลักแล้วก็ล้มลงในขณะที่เชือกเนี่ยก็ได้รั้งคอเขาเอาไว้ เป็นการไปปิดกั้นออกซิเจนไปสู่สมองค่ะ และเขาเนี่ยก็เลยสิ้นใจตายอยู่ในท่านี้ ถ้าคุณยังเชื่อว่าบ้านเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็กรุณาอย่าทำพฤติกรรมแบบชักชายในเรื่องนี้นะคะ ที่ Madam Movies เตือนเนี่ยมาดามเตือนสาวๆนะคะ ว่าอย่าแอบไปมองพวกหนุ่มๆแบบนี้ รูปแบบการตายที่ 247
I thank you.
เรื่องนี้ค่ะเกิดขึ้นในปี 2008 ที่ซีดาร์สปริงส์รัฐมิชิแกน 3 สัปดาห์ก่อนวันคริสต์มาสนะคะที่ข้างนอกห้างสรรพสินค้าทั้งหลายเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมเอาใจพวกเด็กๆนะคะโดยเฉพาะนั่นก็คือการเชิญซานตาคลอสขวัญใจคุณหนูๆมารับฟังคำขอของเด็กๆค่ะว่าพวกเขาเนี่ยอยากได้อะไรกันในวันคริสต์มาสแล้วพ่อแม่ของเด็กๆที่ได้ยินคำขอนะคะพวกเขาก็จะเป็นคนไปซื้อของเหล่านั้นมาให้เองนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจะทราบไหมคะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยก็เป็นโอกาสทองของคนที่ทำอาชีพซานต้าด้วยพวกเขาค่ะก็ได้เปิดเผยรายได้ค่ะว่าพวกเขาเนี่ยได้รับค่าจ้างสูงถึงชั่วโมงละราวๆ250 ดอลลาร์เลยทีเดียว หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงละ 7,500 บาท ปกติค่ะพวกเขาก็ต้องทำประมาณสัปดาห์ละ40 ชั่วโมง ก็ลองคิดดูนะคะว่าคุณซานต้าเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ ที่พวกเขาได้ค่าจ้างสูงขนาดนี้เนี่ยอาจเป็นเพราะว่าคนที่จะมาสวมบทซานต้าได้นะคะต้องเป็นชายสูงวัยรูปร่างใหญ่แล้วก็ดูใจดีค่ะเรียกได้ว่าค่าตัวเนี่ยชนะ MC Pitty ไปเลยค่ะแล้วเรื่องราวของซานต้าจำเป็นเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับ 1,000 วิธีตายกันนะ แถมธีมในตอนนี้ก็ยังมีชื่อว่าการตายของมนุษย์ลุงป้าด้วย ก็เพราะว่าตอนนี้ค่ะชายซานต้าคนนี้นะคะภายนอกเนี่ยดูสวมบทบาทได้เหมือนคุณซานต้าที่ใจดีค่ะ แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นชายชราที่ติดยาค่ะนอกจากนั้นนะคะเขาก็ยังชอบแตะอังเด็กสาวๆที่มารับงานพิเศษเป็นผู้ช่วยซานต้าอีกด้วย และปีนี้นะคะซานต้าคนนี้เนี่ยก็ว่างงานมากเลยเป็นพิเศษ เพราะด้วยพิษเศรษฐกิจนะคะพ่อแม่เนี่ยก็เลยไม่พาพวกเด็กๆมาเที่ยวห้างแล้วก็มาพบกับซานต้าค่ะเกิดพวกลูกๆเนี่ยอยากได้ของแพงๆขึ้นมาก็แย่ละสิและแล้วค่ะหนึ่งในสาวผู้ช่วยก็เกิดทนไม่ไหวกับพฤติกรรมมันน่ารังเกียจของเขา เธอจึงไปร้องเรียนกับผู้จัดการค่ะเมื่อเขาเนี่ยได้ออกมาเห็นพฤติกรรมของซานต้าคนนี้นะคะเขาเองก็ทนไม่ไหวเช่นกันเขาก็เลยไล่ซานต้าคนนี้ออกจากงานคืนนี้เลย แล้วเขาเนี่ยก็เดินหนีกลับเข้าไปในอาคารแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าซานต้าค่ะ ซานต้าที่อยู่ในอาการมึนเมานะคะเขาก็เดินตามมาประท้วงค่ะแต่ประตูเนี่ยมันก็ได้ปิดลงและเขาก็ตามผู้จัดการเข้าไปข้างในไม่ได้เขาก็เลยยืนทุบประตูอยู่อย่างนั้นนะคะ และแล้วแรงสั่นสะเทือนจากการทุบกระจกเนี่ยมันก็ได้ทำให้แท่งน้ำแข็งที่ย้อยอยู่ใต้หลังคาหลุดร่วงลงมาในขณะเดียวกันค่ะซานต้าก็ได้เงยหน้าขึ้นมาพอดีแท่งน้ำแข็งแท่งนี้นะคะก็ได้เสียบเข้ามาที่เบ้าตาของเขาและนี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตค่ะ เรียกได้ว่าตอนที่ยังมีโอกาสมีงานทำนะคะก็ไม่รู้จักทำมันที่ดีค่ะแต่พอโดนไล่ออกแล้วเนี่ยต่อให้ผลงานเข้าตากรรมการขนาดไหนมันก็สายไปเสียแล้วล่ะค่ะ ถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้แล้วและรู้สึกชอบก็อย่าลืมส่งสัญญาณมาด้วยการกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ตอนต่อไปขอเอาใจคุณผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงบ้างนะคะด้วยเรื่องราวของมนุษย์ป้าบ้างนะ รูปแบบการตายที่140 เรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นในปี 2001 ที่รัฐฟลอริดานะคะ เรื่องราวต่อไปนี้นะคะเป็นเรื่องราวของรอนและก็ภรรยาสุดที่รักของเขาค่ะพวกเขาเนี่ยก็ได้แต่งงานกันมานานแล้วกว่า 10 ปีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีๆแล้วก็เหมาะแก่การออกมานั่งเล่นที่หน้าบ้านพร้อมกับจิบเครื่องดื่มเย็นๆไปด้วยแต่รอนนะคะเขาเลือกที่จะแอบทำตัวยุ่งๆอยู่ใต้ท้องรถค่ะและก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสถานที่โปรดของเขา เมื่อคุณภรรยาออกมาที่หน้าบ้านค่ะเธอก็อารมณ์เสียนะคะที่รอนเนี่ยเอาแต่มุดหูอยู่ใต้ท้องรถ แทนที่จะมาตัดหญ้าตามที่เธอได้สั่งเขาเอาไว้ เธอก็เลยยืนตะโกนด่าเขาที่หน้าบ้านนะคะด้วยความเกรงใจภรรยาแล้วก็ความอับอายชาวบ้านค่ะเขาจึงต้องทิ้งงานที่ทำค้างจากใต้ท้องรถไปค่ะแล้วก็ออกมาตัดหญ้าตามที่เธอสั่ง ระหว่างนั้นค่ะภรรยาก็นั่งชี้นิ้วสั่งให้เขาเดินไปตัดหญ้าตรงนั้นทีแล้วก็เดินกลับมาตัดหญ้าตรงนี้ที หลังจากเสร็จงานนี้นะคะเขาก็ต้องไปซื้อของตามที่เธอสั่งอีกด้วยรอนเนี่ยก็ไม่พอใจนะคะแต่เขาก็ทำอะไรเธอไม่ได้ค่ะนอกจากก้มหน้าก้มตาทำต่อไประหว่างนั้นที่ภรรยานั่งดูเขานะคะพร้อมกับที่ปากเนี่ยก็ยังบ่นด่ารอนไม่หยุดเธอเนี่ยก็เกิดความรำคาญค่ะที่รอนเนี่ยตัดหญ้าไม่เรียบและก็ไม่ถูกใจเธอเลยเธอก็เลยเดินตรงไปแย่งเครื่องตัดหญ้าจากรอนนะคะแล้วก็สั่งให้เขาถือแก้วเครื่องดื่มของเธอเอาไว้ด้วยแล้วก็อย่างโง่ทำหกซะล่ะ จากนั้นค่ะเธอก็โชว์ให้เขาดูนะคะถึงวิธีการตัดหญ้าที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องทำอย่างไร แต่สายตาของเธอนะคะก็ไม่ได้โฟกัสไปที่ข้างหน้าค่ะเพราะปากของเธอค่ะกำลังโฟกัสอยู่กับการด่ารอนนะคะเรื่องความโง่เง่าเชื่องช้าน่ารำคาญเป็นผัวที่ไม่ได้ดั่งใจเอาซะเลย เธอผลักเครื่องตัดหญ้าไปข้างหน้าเรื่อยๆนะคะอย่างที่ได้บอกไว้นะคะว่าสายตาก็ไม่ได้โฟกัสไปที่ข้างหน้าค่ะแล้วเครื่องตัดหญ้าค่ะก็ได้ไปตัดเข้าให้กับสายไฟของเจ้าเครื่อง 200 แอมป์ Arc Welder สำหรับผู้ฟังที่เป็นสาวๆนะคะอาจจะไม่รู้จักค่ะว่ามันคือเครื่องอะไรกันนะ Madam Movies เองเนี่ยก็เพิ่งรู้จักเหมือนกันค่ะมันก็คือเครื่องเชื่อมโลหะที่รอนเนี่ยเขาได้ทำค้างเอาไว้แต่เขาเนี่ยก็ได้ทิ้งมันเอาไว้ตรงนั้นเพราะว่าภรรยาสั่งให้เขาไปตัดหญ้านั่นเองค่ะ เมื่อเครื่องตัดหญ้าตัดไปที่สายไฟนะคะเพื่อนๆก็คงจะจินตนาการเองได้นะคะว่าสภาพศพของเธอเนี่ยจะเป็นอย่างไร โชคดีของรอนนะคะที่เขาเนี่ยได้ทำตามคำสั่งของเธอโดยการที่เขาถือแก้วเครื่องดื่มของเธออยู่นะคะ ถ้าเขาเป็นคนหนึ่งที่สัมผัสกับเครื่องตัดหญ้าไปด้วยรอนเองเนี่ยก็อาจจะโดนไฟดูดไปด้วยค่ะจากตอนนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะคะว่าคุณสามีที่ดีเชื่อฟังภรรยาก็มักจะได้อยู่ดีกันทุกคนจริงไหมคะ ถ้าจริงหรือไม่จริงยังไงก็สามารถประท้วงเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะจะรออ่านอยู่นะ รูปแบบการตายที่ 528
D U die.
เรื่องนี้นะคะเกิดในปี 2000 ค่ะที่รัฐโอไฮโอชายสองคนนี้ค่ะขับรถไปด้วยนะคะแล้วก็ดื่มเบียร์ไปด้วยค่ะดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะคะโดยไม่สนใจว่ารถของพวกเขาเนี่ยจะขับโซเซไปมายังไงนะคะ และก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนรอบข้างบนท้องถนนนะคะที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ขับรถไปชนใคร เพื่อนๆผู้ฟังก็คงจะเดาออกนะคะว่าการกระทำของคนลักษณะแบบนี้จะมีจุดจบเช่นไร โดยไม่ต้องไปถามหาอนาคตกับหมอดูเก่งๆที่ไหนเลยค่ะ แต่ว่าสองคนนี้นะคะเขาได้ทำเรื่องที่เหนือความคาดหมายเกินกว่าคนที่มีสติดีๆทั่วไปเขาจะทำกันค่ะ โดยความเมาที่พวกเขาเนี่ยได้ดื่มกันเข้าไปเยอะนะคะมันก็ทำให้คนขับเนี่ย เราจะขอเรียกเขาว่าแลลี่นะคะเขาก็เกิดอาการเมาทั้งเบียร์แล้วก็เมาทั้งรถค่ะ เขาก็เลยสั่งให้เพื่อนที่นั่งข้างๆแล้วก็มีอาการเมาเหมือนๆกันมาจับพวงมาลัยเอาไว้เพราะเขาจะยื่นหัวออกไปอ้วกที่ข้างนอกหน้าต่างค่ะ แลลี่ก็อ้วกพุ่งออกมาเยอะมากเลยนะคะ จนเพื่อนข้างๆก็หัวเราะชอบใจไม่หยุดค่ะพร้อมกับที่สายตาของเขาก็ไม่ได้มองไปที่ถนนเพราะมัวแต่จ้องมองไปที่แลลี่แล้วก็หัวเราะเยาะเขาค่ะ ในขณะเดียวกันที่มือของเขาก็ได้หักพวงมาลัยพารถของพวกเขาเข้ามาใกล้กับริมฟุตบาท และหัวของแลลี่เนี่ยก็ได้ไปฟาดเข้าให้กับตู้รับจดหมายที่ยื่นออกมาข้างริมถนนค่ะ ด้วยความเร็วของรถนะคะมันก็ทำให้หัวของแลลี่ขาดจากตัวกระเด็นออกไปนอกรถเลยทันทีเพื่อนที่จับพวงมาลัยเอาไว้ตอนแรกเนี่ยที่มีอาการเมาๆอยู่นะคะเมื่อเห็นสภาพตัวที่ไร้หัวของแลลี่เขาก็หายเมาเลยทันทีจากตอนนี้นะคะอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าถ้าพวกเขาโดนจับข้อหาเมาแล้วขับเนี่ย บอกได้เลยค่ะว่าแลลี่เนี่ยก็คงไม่ติดคุกหัวโตค่ะเพราะว่าเขาก็ได้เสียหัวไปก่อนโดนจับซะแล้ว รูปแบบการตายที่ 327
I born.
จะขอปิดท้ายตอนสุดท้ายนะคะด้วยเรื่องราวของมนุษย์ป้าแล้วกันนะคะ เรื่องราวนี้ค่ะเกิดในปี 2009 นะคะที่รัฐโอไฮโอค่ะ ตอนนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของจาเน็ตนะคะเธอเป็นคนที่สามารถทำให้คนรอบๆข้างเนี่ยไม่ชอบขี้หน้าเธอได้อย่างง่ายๆค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยมีนิสัยต้องคุยโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลา วันนี้ค่ะเธอก็ตั้งใจจะมาดูหนังสักเรื่องนะคะทันทีที่เธอมาถึงบริเวณที่จำหน่ายเครื่องดื่มและอาหารหน้าโรงหนังเนี่ยโทรศัพท์มือถือของเธอนะคะก็ดังทันทีจาเน็ตนะคะก็รับโทรศัพท์นั่นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเธอก็เดินไปแซงคิวคนอื่นเพื่อซื้อป๊อปคอร์นค่ะโดยไม่สนใจความรู้สึกของคนที่เข้าคิวอยู่ทางด้านหลังเลย และพวกเขาก็ไม่สามารถต่อว่าเธอได้ค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยกำลังใช้โทรศัพท์อยู่แถมเธอก็ยังมีสายซ้อนโทรเข้ามาอีกเรื่อยๆนะคะและตอนนี้เธอก็ดูเหมือนจะเป็นสาวนักธุรกิจที่ยุ่งเอามากๆเลยเมื่อพนักงานเอาของที่เธอสั่งมาเสิร์ฟนะคะจาเน็ตเนี่ยก็รีบรับของค่ะแล้วก็เดินไปเข้าโรงทันทีโดยที่เธอเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินพร้อมกับที่เธอก็ยังคงยุ่งอยู่กับการคุยโทรศัพท์ไปด้วยพนักงานนะคะก็เหวอไปเลยค่ะเพราะเธอเนี่ยก็จากไปโดยที่ไม่สนใจคนที่อยู่ข้างหลังเลยสักนิด ลูกค้าที่ถูกแซงคิวนะคะจึงอาสาจ่ายเงินส่วนของเธอให้แทนค่ะ โอ้โหนับถือน้ำใจพี่คนนี้จริงๆนะคะใจกว้างมากๆเลยถ้าสังคมเรามีคนแบบนี้เยอะกว่าป้าจาเน็ตนะคะก็คงจะดีมากเลยทีเดียว จากนั้นนะคะจาเน็ตเนี่ยก็เดินไปเข้าโรงค่ะที่มีผู้คนกำลังนั่งดูหนังกันอยู่เกือบเต็มโรงแล้ว ระหว่างที่เธอกำลังมองหาที่นั่งนะคะเธอก็ยังคงคุยโทรศัพท์อยู่ไม่เลิกค่ะ ผู้คนในโรงหนังนะคะก็ตักเตือนเธอค่ะเรื่องมารยาทการใช้โทรศัพท์ในโรงหนังของเธอ แต่เธอเนี่ยกลับด่าพวกเขาค่ะว่ามันก็แค่ช่วงตัวอย่างหนังเท่านั้นอย่ามาเผือกเรื่องของเธอเลย แล้วเธอเนี่ยก็หันไปคุยโทรศัพท์ต่อ เมื่อหนังเริ่มฉายนะคะจาเน็ตก็ยังคุยโทรศัพท์ไม่จบ แล้วมันก็มีเสียงเรียกเข้ามาหาเธออยู่เรื่อยๆคนในโรงหนังค่ะก็เอื้อมระอากับพฤติกรรมของเธอและแล้วนะคะในที่สุดชายคนหนึ่งเขาก็ทนไม่ไหวค่ะเขาก็เลยเดินเข้าไปต่อว่าเธอเพราะเขาดูหนังไม่รู้เรื่องเนื่องจากเสียงคุยโทรศัพท์ของเธอนอกจากจาเน็ตจะไม่หยุดพฤติกรรมของเธอแล้วนะคะเธอก็ยังด่าเขากลับอีกค่ะว่า ถ้าคุณจะมาดูหนังคุณก็ดูไปสิจะมาแอบฟังเธอคุยโทรศัพท์ทำไมบ้าหรือเปล่า ดูเหมือนว่าชายคนนี้นะคะเขาก็โกรธมากค่ะเหมือนกับว่าถ้าเขามีปืนเนี่ยเขาก็คงยิงเธอทิ้งซะตรงนี้เลยจะได้เงียบๆสักที แต่เขาค่ะก็ตัดสินใจกลับไปที่นั่งของตัวเอง และทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นที่มือถือของจาเน็ต ในขณะที่เธอยังคงใช้แนบหูของเธออยู่ด้วยแรงระเบิดที่ใกล้ขนาดนี้และเศษพลาสติกและก็เศษเหล็กชิ้นเล็กๆก็ได้เดินทางผ่านรูหูเข้าไปทำลายสมองแล้วก็ทำให้เธอเนี่ยสิ้นใจคาเก้าอี้เลยทันทีค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่าการใช้งานโทรศัพท์มือถืออย่างหนักหน่วงอยู่ตลอดเวลาจะทำให้จาเน็ตเนี่ย ได้สิทธิ์ที่ไม่ต้องเข้าแถวซื้อของแถมยังได้ของกินมากินฟรีอีก และแถมสุดท้ายเธอก็ได้สิทธิ์การดูหนังแบบซื้อ1แถม1ซึ่งหนังเรื่องนึงเนี่ยต้องดูในโรงหนังนะคะแต่อีกเรื่องนึงต้องไปดูในโรงศพแทนค่ะ ก็จบกันไปอีกตอนแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์ชุดนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะหวังว่าเรื่องราวที่เอามาสปอยให้ฟังกันจะไม่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บไปนอนฝันร้ายนะที่ทางช่องเอามาสปอยให้ฟังเนี่ยเพราะอยากให้เพื่อนๆผู้ฟังได้รับความบันเทิงพร้อมกับตระหนักถึงการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังตัวเองในทุกๆวันด้วยนะคะเพราะอย่างที่ได้นำเสนอไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าชีวิตคนเรานั้นตายได้อย่างง่ายดายมากๆเลย ถ้าหากตอนนี้เพื่อนๆผู้ฟังรู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดใครอยู่ ถ้าเป็นเรื่องที่พอจะให้อภัยกันได้นะคะ ก็ขอให้ให้อภัยกันเถอะนะคะ หรือถ้าอยากบอกรักใครก็ให้รีบๆทำนะ ก่อนที่จะไม่มีวันพรุ่งนี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่ดีอย่างไรในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กันสักหน่อยละกันนะ สุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลและรักตัวเองมากๆนะ Stay safe ค่ะ บ๊ายบาย
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy.